รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล สนับสนุนโดย กทปส
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชใน BTimes ลายแทงชุมชนนะครับข้างหลังเนี่ยเป็นอ่าวไทยนะครับที่ที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นวิสาหกิจชุมชนตัวอย่างบ้านชายทะเลรางจันทร์อยู่ที่ตำบลนาโคกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเมื่อก่อนเขาทำกะปิก็ยังทำอยู่แต่ทำไมจึงพลิกฟื้นจากกะปิสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจทุกคนมีงานทำและกลายเป็นชุมชนที่แข็งแรงสุดๆจับต้องได้หมดเลยพี่มาเรียมประธานวิสาหกิจชุมชนนั้นอยู่กับผมจะคุยกันเรื่องนี้นะครับสวัสดีครับพี่มาเรียมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่มาเรียมเป็นคนท้องถิ่นที่นี่เลยไหมฮะ
ค่ะพี่มาเรียมเกิดที่นี่เลย
เกิดที่นี่เลย
ค่ะค่ะเป็นคนที่นี่อยู่ที่นี่มาตลอดเลยค่ะคลุกคลีกับการทำกะปิมาตลอดเลยเกิดมาก็โตมาก็เห็นเลยก่อนที่เราจะรวมกลุ่มนี่ก็คือเพราะว่าคนในพื้นที่ของเราเนี่ย
อยู่กับที่นี่มาตลอดเลย ทุก อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เป็นวิถีชีวิตประมง
อ๋อ
นะคะเป็นประมงชายฝั่ง
อ๋อ
นะคะจะปัญหาค่อนข้างเยอะนิดนึง
ฮะ เหรอ
เวลาวัตถุดิบได้มา
อ่าฮะ
เยอะปุ๊บนี่
อ่า
ปัญหาเรือประมงชายฝั่งปุ๊บ
อ่า
จะตกต่ำทันที
ก็คือพวกปูหอยปูปลากุ้งอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ราคา ใช่แล้วก็กุ้งเคยนี่จะถูกเลยเคยนี่เหลือโลละสิบกว่าบาทเลย
เหรอ ถ้าถ้ามีของเยอะ
ถ้ามีของเยอะปุ๊บเพราะว่าเรือใหญ่เขาจะเอาไปก่อนแล้ว
อ่า อ๋อเสียดาย
อ่าเขาจะได้ราคาไปก่อนแล้วเราเป็นเรือเล็กพอได้คัดเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านมาผู้ใหญ่เนี่ยมีแนวคิดจะตั้งวิสาหกิจแล้วอ่า
อ๋อ ครับ อ่า
ใครจะรวมกลุ่มบ้างถามในเวทีประชาคมเลยยกมือแค่เจ็ดคนเอง
จากเท่าไหร่
จากหกสิบแปดครัวเรือนนะไม่เป็นไรผู้ใหญ่ไม่บังคับอ่าไม่บังคับไม่เป็นไรนะคะ
อ่าไม่บังคับโดยสมัครใจอ่า
โดยสมัครใจโอเคปุ๊บ
ครับ
เรือเจ็ดลำเนี่ย
ครับ
ต้องทำตามมาตรฐานทำตามที่ผู้ใหญ่สั่งพอถึงเวลาปุ๊บเขามาส่งให้เราเลยพอเจ็ดลำนี้ซื้อเสร็จขายอ่ะจ่ายตังค์เลยเสร็จเรียบร้อย
อ่า อ่า
อีก ยี่สิบกว่าลำอุ้ยต้องรอแม่ค้าสิเพราะเขาไม่ได้เป็นสมาชิกกับเราถูกไหมคะ
อ่า ความต่างมันอยู่ตรงนี้
ได้นี่ไงคะเขาไม่ได้เป็นสมาชิกเราเราก็ไม่ซื้อพอเจ็ดคนเนี้ย
อ๋อ อืม
พอถึงเวลาปุ๊บนับตังค์
นับตังค์กันเลย
อ่านับตังค์เลยเพราะเขาได้เลยไงอ่าเขาได้เลยปุ๊บ
ใช่อ๋อ อ่า
โอ้ยวันดีคืนดีฉันออกไปเลย
ครับ
ประธาน
ครับ
วันนี้ไม่มีค่าน้ำมัน
เออ
เอาไปก่อนเลยแล้วพอปุ๊บ
อ่า
วันนี้วันนี้กลุ่มต้องการคนงานทำกะปิ
ครับอืม
เจ็ดคนนี้มา
อืม
มาเป็นแรงงานได้ค่าจ้างจากกลุ่มอีกอ่า
อ่าได้ค่าจ้างด้วยอ๋อโอเค
พอปีที่สองปุ๊บ
ครับ
พอประชาคมอีกรอบ
เป็นไงฮะ
มาเลย ฉันขอเข้าด้วยเลย
เพียบเลย
ฉันขอเข้าด้วยเลย
<laughs> จริงหรือเปล่าฮะ
ทุกคนเลย
เลย
ตอนนี้ผู้ใหญ่มีสมาชิกอยู่
เท่าไหร่
ห้าสิบสามครัวเรือน พอเยอะขึ้นปุ๊บ ผู้ใหญ่เรียกเลย
ครับ
อ่ะทุกคนต้องลงหุ้น ปีละหนึ่งร้อยบาท
อื
อ่ะทุกคน โอ้ยินดีฉันยอม
ม
ฉันยอม ถ้าสมมติ
อ่า
พอเนี้ยมีผลกำไรเกิดขึ้นเยอะแล้ว
เกิดขึ้นเรื่อยๆฮะ
สมาชิกสามารถกู้ยืมจากกลุ่มได้อีก
อ๋อ กลุ่มได้อีกอ่า
อ่า เนี่ยค่ะ
ก็คล้ายๆสหกรณ์
ใช่ใช่ เราสามารถจะ
อ่าอืม
เหมือนเราตั้งวิสาหกิจมาก็จริง
ครับ
มันเชื่อมโยงได้หลาย ๆ อย่าง
อืม
หนึ่งออม
ออม
ก็ได้
ได้
สามารถกู้ยืมก็ได้
กู้ยืมก็ได้อ่า
อ่าแล้วก็เป็นสมาชิกเราสามารถจะดูแลมีการปันผลได้
ปันผลได้อีก
อ่า แล้วก็เป็นแรงงานให้กับเราได้
อ่า
แต่ถ้าไม่เป็นสมาชิกเราเราไม่เอานะ
อ่า ก็แสดงว่าคือเดิมก็ไม่ได้เป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วทีนี้เอาจับวิธีคิดอย่างนี้เปลี่ยนแปลงอย่างนี้เพราะอะไรฮะ
ไม่ค่ะ หลังจากที่เราเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงปุ๊บได้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวด้วย
อืม
เชื่อมโยงสองสองโครงการ
สองอย่างเข้าด้วยกัน
ติดมามาด้วยกันโอเค
โอ้
เราได้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวปุ๊บเมื่อก่อนนี้เป็นที่โล่งๆธรรมดาอ่า
อืม เลยครับ
ผู้ใหญ่ก็ได้งบประมาณมา ก็ทำเป็นซุ้ม
อืม โอ
เพื่อให้เป็นค้วามแตกต่างวิถีชีวิตของคนในชุมชน ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ เป็นวิธีคิดคือเอาภูมิปัญญาในหมู่บ้านของเรานี่แหละ
อืม เอาตรงนี้แหละ
มาทำเป็นกิจกรรมหนึ่งเลย
อ่า
เราจะมีวางรอบดักปู เพราะว่าคนในชุมชนของเรา
วางรถดักปู ครับ
เลี้ยงปูทะเลอยู่แล้ว
เลี้ยงปูทะเลฮะ
แต่ว่าฝ่าจะได้ปูปุ๊บต้องไปเดินวางรอบ
อ๋อ
เราเอาไปไปกินเป็นกิจกรรม ถ้าเขาถูกใจก็ซื้อกลับไป
ก็ซื้อกลับไปเลยอืม
ไม่ซื้อกลับไปก็เป็นเป็นทุนของเราไงเป็นกำไรของเราไม่ต้องใช้แรงงานเอาแล้วแถมได้เงินอ่านี่คืออีกหนึ่งวิถีชีวิตแหละ
เป็นทุนของเราอีก ถูกอ่า อ๋ออ่าฮะ ครับฮะ
และอย่างผ้ามัดย้อมกระบูน
ผ้ามัดย้อมที่เห็นเนี่ย
อ่า คือเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ลูกกระบูนเนี่ยไปย้อมย้อมเครื่องมือ
ครับ ย้อมเครื่องมืออ่า
ย้อมเครื่องมือการใส่เคย
ครับ ใช่
กุ้งเคยนะเขาเรียกเคยอ่าใช่
กุ้งเคยเขาเรียกเคยนะอ่า
เราก็เลยมีวิธีคิดค่ะนี่คือการมัดย้อม
การมัดย้อมที่น้องๆกำลังทำกันอยู่โอ้ครับอืม
อ่ามัดย้อมเนี่ยค่ะ เราจะทำหลากหลาย อันนี้เป็นผ้า นี่เห็นไหมคะ
อืม ครับ
ค่ะ มันจะเป็นลายขึ้นมาเอง อันนี้คือมัดย้อม
อืม ครับอืม
นะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนอย่างที่น้องๆเขามัดกันอยู่นะคะเห็นไหมคะ
ครับอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะฮะ
อ่า นะคะ ลักษณะนี้
ครับ
เขาเรียกว่า handmade นะ
handmade ด้วย
ใช่ค่ะอ้าว
อ๋อ
ชิ้นเดียวในโลก
อ๋อ
ถามว่า ถามว่าตัวเองทำ ถามว่าทำชิ้นที่สองเนี่ย
ได้ไหม
จะได้เหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนไม่มีใครเหมือนเลยค่ะ
ไม่มีทาง อ๋อไม่เหมือนเลยฮะ อ๋อ
เนี่ยค่ะ นี่คือจุดดีของตัวเองนะคะ
ครับฮะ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 
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนั้นใหม่ๆเราฮอตมาก เราได้เข้าวิทยากรเยอะมาก
จริงหรือเปล่าครับโอ้
ทุกคนทุกกลุ่มมาเชิญเราไปเป็นวิทยากร
อืม โอ
แต่ถามว่าวันนี้ทุกคนทำเหมือนกันหมด
้ เหมือนกันหมดเลยนี่
เราก็เลยคิดต่างเลย
นี่
อ่า เป็นเสื้อสาสี
อ๋อก็คืออย่างที่น้องๆใส่อยู่
อย่างที่น้องๆใส่อ่าใช่
อ๋อฮะ
แต่ทีนี้เราก็จะต้องมีข้อคิดแล้ว
นั่นสิ
เราจะไม่ยอมเป็นวิทยากรให้ใครในเสื้อสาสีของเรา
เลิกไม่เอา
อ่าค่ะนี่คือวิธีคิด
<laughs> แหมมีเก็บรักษาความลับด้วยนะ <laughs>
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ
ข้างหลังยังมีอะไรครับเนี่ย
อ๋อ ข้างหลังนี่เลยค่ะ นี่คือเป็นไฮไลท์ของเราอีกจุดหนึ่งนะคะ
อ่า คืออะไรครับ
นี่คือการตำกะปิแบบโบราณ
ตำกะปิแบบโบราณ
ใช่ใช่ เพราะว่าสมัยก่อนตั้งแต่ผู้ใหญ่โตมาใช้ตำ
อืม อ่า
จะไม่ใช้เครื่องโม่ อันนี้เป็นเป็นตามฐานให้กับสำหรับนักท่องเที่ยว
พอนักท่องเที่ยวมา
คนมาดูงานอ่าคนอ่าใช่
ก็จะได้เห็นแต่ละฐานแต่ละไปอืม
มันก็เป็นจุดดีของชุมชนเราตรงที่ว่า
อ่า
ไม่ต้องไปหาอะไรเลย เพื่อจะมาทำเป็นกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยว
อ่า อ่าฮะ
เราใช้กิจกรรมในหมู่บ้านเรา
ครับ
เราใช้วิถีชีวิตของคนในชุมชนเรา
อ่าฮะ
มาเป็นกิจกรรม
อืม
มาเรียกเงินจากนักท่องเที่ยว
อืมที่ผมเหลือบไปเห็นนะอันใดดำๆนั่นนะฮะ
อ้าว นั่นก็เป็นไฮไลท์ของหมู่บ้านเราภูมิปัญญาของบ้านเราแท้ๆเลยเหมือนกัน
คือ คือคืออะไรฮะ
พอกไข่เค็ม
พอกไข่เค็ม
ใช่ โดยใช้ดินทะเลโคลนของเราเต็มคำใช่
ไข่ก็คือนั่นใช่ไหมฮะ
นั่นคือไข่เป็ด
แล้ว
นะคะ
นำมาทำอะไรครับ
อ่า นี่เลยนะคะดินนี่นะคะ
อ่า
น้องเขาจะพอกอยู่เห็นไหมคะ อ่านี่คือดินที่เราหมักแล้ว
อ๋อ ดินที่หมักแล้ว
เราหมักไว้แล้วหนึ่งเดือนนะคะ
ครับอ่า
เพื่อจะให้ความเค็มของเกลือและโคลน
อ่า
โดยที่เราใช้น้ำหมักชีวภาพของเราเนี่ยปรับสภาพดินพอกไข่เป็ดนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็คือนี่คือฝุ่น
ฮะ ฝุ่น
นี่ก็ฝุ่นนาเกลือของเราอีก พอผ่ามาปุ๊บเนี่ยนะคะ ไข่เค็มของเราเนี่ยจะหอมไอดิน
ไอดินอ๋อ
อ่า ไอดินของโคลนทะเลของเรานี่แหละเวลานักท่องเที่ยวมา
ครับ ปึ๊บ
ถ้าสูงอายุนิดนึง
อืม
เขาจะพาเดินไป เรามีจุดไฮไลท์ของเรา
อ๋อ
คือสะพานเขียว ใครไม่มีรูปกลับไปตรงสุดปลายทางที่รางจันทร์นะนั่นมาไม่ถึงสะพานเขียว
มาไม่ถึง
มาไม่ถึงตำบลนาโคกหมู่สี่ของเรานะคะ
โอ้ อ่าฮะ นี่ไงครับท่านผู้ชมครับสะพานเขียวที่ผู้ใหญ่มาเรียมบอกนะครับมันคือสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นผมเห็นแล้วผมมาถึงแล้วและเป็นตำบลสุดท้ายของจังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ออกจากนี้ไปก็นู่นแหละครับอ่าวไทยเรียบร้อยออกทะเลไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับทำไมจึงได้คุยกับผู้ใหญ่มาเรียมเนี่ยและเห็นวิธีคิดที่น่าสนใจแบบนี้
ค่ะ
จากเดิมมีแต่ตัวเคยนะวัตถุดิบเองราคาก็ไม่ดังดังใจถ้าสมมุติว่ามันขึ้นขึ้นลงลง
ใช่ค่ะ
สุดท้ายจับวิธีคิดสร้างวิสาหกิจชุมชนที่สำคัญคือทำให้คนในท้องถิ่นตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายถึงเด็กมีเม็ดเงินไว้ใช้เพราะว่ามีการจ้างงาน
ใช่ค่ะ
และที่สุดก็กลายเป็นกองทุนนะครับมีจ่ายปันผลคนเข้ามาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่หมู่บ้านกะปิชื่อดังอีกต่อไปแล้วนะครับและวันนี้ก็คือหนึ่งในตัวอย่างของวิสาหกิจชุมชนนะครับซึ่ง
ค่ะ
BTimes ลายแทงชุมชนนั้นเราเดินทางมาถึงวิสาหกิจชุมชนบ้านชายทะเลรางจันทร์ที่ตำบลนาโคกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับและติดตามกับ BTimes กันต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ